ตอนนี้เราก็ใส่แหนบแล้วครับ แหนบอยู่ประมาณทรงนี้ ตอนนี้กำลังไล่ขันกวดน็อตสแลก แหนบเราจะดัดโค้งให้นิดหน่อยนะครับ ดัดมากก็ไม่ได้ตัว สองพันยี่สิบ หรือว่า รถ All New ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมาถ้าดัดมากมันจะชิดกันนะครับ แหนบจะชิดกัน แล้วก็ดัดพอสมควรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยแหนบชุดบนก็จะมีการล้าลงนิดหน่อย แหนบก็จะชิดกันเกินไป เราก็ดัดให้มีเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับ ใช้ของสามมิตรนะครับ จัดแหนบให้ใหม่ เพิ่มแหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไปข้างละสองแผ่น แล้วก็มีแหนบสองงอข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ อยู่ประมาณนี้ ใส่แหนบสองงอเข้าไปด้วยนะครับ ช่วยป้องกัน ตัวแหนบหูเราล้าง่ายนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าแหนบหูเราขาดเนี่ย ตัวนี้ก็ยังพอช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มีก็ไม่ได้นะครับ ช่วยรับน้ำหนักได้นิดหน่อยนะครับ ลูกค้าบางท่านเคยเสริมแหนบ แล้วก็ลองเอาไปวิ่งแล้ว สามารถรับน้ำหนักได้สองสามร้อยโล ทางด้านหลังเราก็ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วยนี่ฮะ ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดหนึ่งชิ้น แหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ครับ ด้านหน้าและด้านหลังก็เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะฮะ ทำให้รถเบาขับนิ่ม รถหนักก็รับน้ำหนักได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ คันนี้เสริมแหนบรับน้ำหนักประมาณสักสองตันนะครับ เหล็กรัดแหนบกันบิดอยู่ตรงนี้นะครับ แหนบก็จะโค้งนิดหน่อยนะฮะ อยู่ประมาณทรงนี้เลย สำหรับคันนี้เป็นล้อสิบห้านะครับ ใช้ล้อสิบห้า
ไปยืนคอได้หน่อย
ทรงแหนบประมาณนี้ครับ สวยงามพระรามแปด ชุดบนก็จะมีอยู่ประมาณ สี่แผ่นนะครับ เราจะใช้ขั้นกลางหนึ่งแผ่นนะครับ แหนบชุดล่างเราก็จะดัดโค้งให้นิดหน่อย เพื่อไม่ให้หัวแหนบต่ำจนเกินไป กำลังใส่เหล็กรัดแหนบครับ ป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดง่ายนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับนะก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ ไม่ว่าจะเสริมแหนบหนึ่งตันสองตันสามตัน จะเอาไปบรรทุกเท่าไหร่ ก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ จะใช้แหนบรุ่นไหน หรือว่าอยากจะใช้เต้าแหนบนะครับ ที่มีสกีก็บอกเราได้นะครับ อยากเสริมแหนบกระดาน อยากเสริมแหนบสิบล้อ สิบสองมิล สิบหกมิล ยี่สิบมิล หรือแหนบตัวยาวนะครับแหนบตัวยาวก็คือเป็นพวกรถที่เป็นโฟวินยกสูง นะครับแล้วก็จะเป็นไฮแลนเดอร์ ตัวสูงนะครับรถตัวสูงเนี่ยแหนบจะยาวกว่าเพื่อนนะครับก็ ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าก็จะน่าจะมีของเข้ามาแล้วครับนะครับผมก็จะซื้อตุนไว้เอาไว้สำหรับใส่รถประเภทโฟวินหรือก็ลองติดต่อเข้ามานะเพื่อนๆอยากใช้แหนบแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแหนบสองงอ แหนบกอดแหนบครอบหูอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะพยายาม เลือก หามาเอาไว้ให้กับเพื่อนๆเราได้ใช้งานกันนะครับ จะพามาดูเต้าแหนบเราทำไว้แล้วก็วันนี้ก็ส่งลูกค้าอีกสองเจ้านะครับ พาเพื่อนๆมาดูครับ นี่สวยงามมาก <laughs> ตากแดดไว้ก่อนนะครับอบอบผิวอบผิวหน่อยนี่ฮะ ประมาณนี้ <laughs> สวยงามพระรามแปด เออสวยสวย ตัวนี้ก็จะเป็นเต้าแหนบเพลาเดิมเต้าแหนบเพลาลอยนะครับ ก็มีสกีไว้ก็ดีนะครับป้องกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้สแลกเราขาดนะก็ยังดีนะครับ ไว้สำหรับสู่พื้นถนนอย่างเงี้ยนะฮะ ป้องกันไม่ให้สแลกขาดได้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักทายมาได้นะจ๊ะ